ช้างงาเดียวนี่เป็นพืชหายาก
สินลานหิน รอยแตกเป็นแนวเป็นร่องเหมือนแผ่น
หนึ่งร้อยเมตร
ดินแยกเป็นรอยแตกมีขนาดต่างๆ ซอกเล็กๆแคบ ไลเคนคุมเนื้อไลเคนตะไคร้เฟิร์นกล้วยไม้ชนิดต่างๆลักษณะเฉพาะ ไม่บอกว่าเกิดจากอะไร จะรู้เนี่ย จุดชมวิวสองร้อยเมตร
เมื่อกี้มาทางเนี้ย ผมต้องไปตรงนู้นวะ